ขอกลับสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสู่บอนบ่ว่าพังไทยหรือว่าพังลาว เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ สบายดีเด้อทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาพี่น้องเอ้ยยามแลงๆพี่น้อง พากันลุยงานคือเก่าพี่น้อง เกี่ยวข้าว สมิวกับน้องนีดกับแม่ต้ากับบ่าวต้า สู้ๆลุยๆเลยปุ้ยน้องขีดนึกว่าโจรซะดอก โอ้น้องขีดปิดหนาย่าหนาดำบ่น้องขีด แต่บัดนี้ปลาลุงหรือบ่น้องขีด บ่ อันน่ะเฮือนเฮา หลังใหม่ ได้เข่าเฮาก็ยังเต็มถุงเลยพี่น้องโอ้ ที่เลี้ยวเห็นน่ะ เฮาก็เกี่ยวได้นะมองเจแวะน้อยหนึ่งขางต้นมะขามมองเฮาเกี่ยว อะลงไปหันปุ้นผู้แลผู้ฮอดก็ไผบ้านเลี้ยวเห็นผู้แลพี่น้องเขาซุกเฮาก็ได้ โอ้บ่าวต้าจัดการทางน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ทั้งขอกบ่าวต้าตัด
เกี่ยวพี่น้อง
แมน ลุย ทั้งตัดทั้งเกี่ยวพี่น้องเอ้ยสู้ๆ ลุยธงที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยธงในธงของแม่ตาเองพี่น้อง สิธงใหญ่เติบ เขาก็ซุกกันบ่ธงแหละพี่น้องเอ้ยผู้ ธงนี่ธงธงที่สามเขาก็ พ่อเกี่ยวแล้วพี่น้องซุกคือกันพ่อเกี่ยวแล้ว แต่ว่าถ้าผู้เจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้เจ้าไปเกี่ยว อันนี้เขาตัดอันนี้ โอ้มาตาตัด เล่นละลาดอยู่ ทั้งตัดทั้งเกี่ยวพี่น้องเอ้ย อื่น ตอนสวยตอนเช้ากับสหายเขาก็ลงมาลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องขีดกับน้องนิด ลุยฮอดเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ขึ้น ไปโรงเรียน มื้ออื่นเป็นวันจันทร์พี่น้อง สงสัยสุเพิ่นก็สินบให้ฮอดวันจันทร์ไวๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่น้องขีด แดดบ่ แดดโอ้ยจนสิชุกวาสนาเพิ่น พี่น้องน้องขีดฮ้อนเอาออกมาวีมาตากแดด โอ้
เอาเสือไปกวมตะเวนไว้ด้วยนี่นะ
ย อ้าวอยากเอาเสือไปกวมตะเวน
เอาไปกวมตะเวนไว้ด้วยนี่นะ
<laughs>
ฮ้อนแห้ง
ฮ้อนแห้งมาจ้ะ
บ่ได้ใจบ่ได้ใจ
ป้าโทน้องขีดเห็ดเด้อเด้อโห บ่ได้ใจว่าซั่น
แดดแดดแดด
ลูกสนาเขาต้องสู้พี่น้อยสู้สู้ โหด มาเด้อมาเด้อพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใดใจดีกะมาซอยในเด้อพี่น้องเอ้ย มาซอยน้องคิดเกี่ยวข้าวแน่ หมดจอมาเลยหมดจอมาเลย
ก็ยังว่าแหละมาบ่ได้ก็สิไปแก้เอา
ปาดมาบ่ได้สิไปแก่เอาน้องคิดว่ะ มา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 ซอยแนวว่ะสัก เหงื่อไหลไข่ย่อยมานี่ แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ย แดดเผาเบิดมื้อ แต่เช้าจนเท่าค่ำ เขาก็ได้ไล่ไห่เติบเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องตัวเกี่ยวแล้ว ได้พี่น้องตัวเขาเกี่ยวแล้วมือเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ย มือเดียวได้จักไห่วะ เก้า สิบไห่นี่ สิบไห่นี่ เพื่อคำสิบ่ได้บ่จักสิบเอ็ดไห่พี่น้อง มือหนึ่ง เฮาก็สู่สู่บุกเต็มที่พี่น้องเอ้ย กว่าจะได้ขึ้นก็จะเที่ยงวังเพวัง วังเพนนี่ก็ได้ จะเที่ยงจะได้ขึ้น เด้ เฮาก็เมางานนัก พาลูกสู่งานพี่น้องเอ้ยทั้งตัดทั้งเกี่ยว อันนี้เขาบาตาตัดอันนี้ กะ สิเพียงขากซ้ำเกี่ยวบอกกับบ่เพียงเนาะแต่ว่าโอเคอยู่พี่น้อง โอเคโอเค เฮากับบัดมัดเฮากับบ่ยากดอกกวาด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 เขากับฮุบฮุบเขากับมัดเลย ใครแน่แต่หมูก็ยังเด้หน้าซาโบไลก็ยังคืออยู่ เฮากับบ้านแล้ว เฮาก็มาสู้ๆนำกันพี่น้อง ผู้ใดหมดเจ้ามาสอยบ่ได้ก็ส่งกำลังใจสอยเด้อพี่น้องเอ้ย กดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะแล้วก็ทุกคอมเมนต์เด้อ โอ้น้องขิดบุกเป็นบุกเลยหมุนเป็นหมุน โอ้ฮ้อนว่าซะ นี่ก็สี่โมงกว่าเลยพี่น้องเอ้ยสี่โมงแรงแต่ว่ายังแดดอยู่เลย แดดยังบ่บดบ่บางโอ้ย
แดดมันจะมาส่องหากแท้
อืมโพดโพ โพดโพว่าแดด
แดดสิปีกเฮาเลยนี่นะ แดดเห็นว่าเฮาเป็นชิ้นไก่นะที่นี่
แดด อ้าวแดดเห็นน้องขีดเป็นสิ้นไก่สิปิ้งแล้ว <laughs> อ้าว ว่าแล้วก็จาม โอ้บุกเป็นบุกพี่น้อง หารุ่นถ่าส้มน้ำกันพี่น้องต่อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ามาส้มหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เฮาก็จักมือแล้วจักสิแล้วเด้อนะ สิประมาณ โอ้ย่านสี่หาเสาเด้อ แต่ประมาณหาเช้าเด้อพี่น้องทงนี่จะสิแล้วเฮาก็สิไปทงนั่นต่อบาด มื้ออื่น เฮาก็ได้ตัดอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาก็ได้หยุดแล้วพี่น้องเพราะว่าเป็นวันศีล วันพระเฮาก็ได้หยุดคือเก่า สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้ออ้าโชคแสบจะมายังลูก
ถึงงานแล้วถึงงาน
ทุญาพ่อแม่กับลูกละ
เอ
ทุญา
อ
หากับลูกแต่นอนได้นี่เนาะ
สวัสดีปะลุงฮะกะลูกแต่นอนไปเลยเอาเม็ดแล้วไปเลย
แม่ หากับลูกแต่นอนอ่ะ
อ่า
อันยิ้มหวานให้พ่อแม่เบิ่งเลยลูกละ
มีหวานอะไรนะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
มีหวานด้วย มีหวานด้วย
ยิ้มหวานไหม
ถึงงานนะลูกถึงงาน
ทุญาแม่อยากได้นมนะ ใครอยากได้นมนะทุญาก็ลูก ทุญา ทุญา
ลูกกินลูกกิน
ยังบ่ตื่นนอนเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
นั่น
น่ะ
นั่นสิขับรถบ่นี่นะ บ่
ถึงงาน เอ
สิขับรถบ่นี่นะ
อย่าสู้ๆด้วยสู้ๆจ้ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
สองนิ้ว สู้ๆ
<laughs>
ยิ้มหวาน
เจ้าจึงจึงด้วย
เยอะยิงๆด้วย
เจ้าจึงจึงเจ้าจึงจึง
เป็นยังไง
ยังบ่ตื่นนอน หากะลูกแต่นอนได้นี่ เฮ้ย นั่น มาเก็บแมงมันมา
ที่มันหลอกเลยตาม
เก็บแมงมันบ่
เลยก่อน
ฮะ โชคสิเก็บแมงมันบ่ มาโชค มามาเก็บแมงมันมา
ไปแล้วเป็นมันไป
เก็บแมงมันมา โอ้ โชคแสบลงมาเบิ่ง
ลุยเป็นลุยหน่อย
แม่น ลุยเป็นลุยว่าสัตว์โชคแสบลงมาเบิ่งก็อามิด โอ้ อ้าแมงมัน แมงมันตักแตนแตกพอเผา
มันก็มีเหียในเล็กน้อย
สู้สู้
พยายามเฮ็ดให้มันเป็นพรนี่เอามันจังมัดง่าย
แม่นพันเหตุให้มันเป็นผ่อนว่าซะมันยังมัดง่าย
เอาปั๊บปั๊บอันนี้เข้ามาใน ต่อเพื่องก็เลยสูง ต่อเพื่องสูงเนี่ย
อืม
ถ้าท่านนะห้อยมัดหนึ่งพวกยาวๆนี่น้อย
ลุยเป็นลุยเฮาอะ
หนูน้อยมาให้กำลังใจมาแล้ว
แม่น
ยอมแสบ
ซ้อมแสบผู้
ร้อยสุวรรณน้ำมันไหมนะ
จอมแสบผู้
ปล่อยลงแข่งลายเบิด
<laughs> จำแสบมาเก็บแมงมัน
แล้วลุยให้อื่นต่อให้ยาวๆเนาะ
แม่น จำแสบมาเก็บแมงมันพวก เอ้ย ใส่
อ่าไม่ใช่ละ
ใส่ โย่จำแสบก็ดับแมงมันได้วะนี่นะ
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย
เฮ้
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
เขาน่ากระตื่นนอน
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าจ้ะ ป้าป้า
น่ากระตื่นนอน
ป้าป้า ว่าดูป้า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  คนบ่ยังบ่อยากว่า
อืม
มัดเมื่อจะว่า
นั่งหมดซื่นบ่ได้หากระลูกแต่นอนพี่น้องเอ้ย โอ้ โหเพิ่นมาเก็บแมงมันกับอามิด ผมมัดให้กับสินอนกับแก่ แก่เบิด ฮ่า ทำมาก็มีแมงมันพี่น้องเอ้ย แต่ตอนสวยนะแมงมันนะมันบินเด้บ่เห็น โอ้ได้อีกเลย ได้อีกเลย มาตาลุยให้นะต่อบาดนี้พี่น้องให้ยาวยาวบาดฮะสิแลหรือบ่แลพี่น้อง ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พากันลุยพี่น้องไอ้ให้นี่ สิแล้วเลย บ่าวตาตัดป้านเดียละดาดเลยนะเห็ดเป็นพรเสียวยาว นี่ พอดีแบบว่าพ่อมัดพ่อมัดเลยนะ ทั้งเก็บแมงมันนำหนูน้อยก็บ่ปล่อยลง เดี๋ยวนางสิ ขุบต่อเพือง ผักจักไปนำ เพราะว่าลุยตั้งแต่สองโมงกว่ายังพอละผักเลย นี่ก็เห็ดเป็นผ่อนเป็นผ่อน เขารอบนี้บ่อยากงามเขาปีนี้ เขาขาวเขาพันขาวพี่น้อง สังเกตเกี่ยวเขาได้เกี่ยวเขาเมื่อเดียวแล้วนี่ ได้หน้าอยากฮอดซิปแล้วบ่บ่แม่อยากฮอดแล้วบ่ซิปนี่ ใส่ ได้ซิปให้ป้า ให้ที่สิบเอ็ดกำลังจะตามมา เมื่อละซิปให้มันก็ไปว่าว่า ทางนี้ก็ได้ สี่พร ไปตามมัดง่ายอยู่บ่แม่แม่น <laughs> คือปีแรกเนี่ยมาแย่งมาย่างปีนี้ใครแน่
แล้วกันนะนี่จะพูดว่าอะไรกัน
เออ
สอดสอด
แม่น ใส่ใส่อยากไปใส่เออแนมแนมมาพี่ก่อนลูก
เยี่ยมตา
อุ้ยหนูน้อยเนี่ยป้านหมูตอนพี่น้อย ช่วงนี้นางแบบกินนักหน่อยหนึ่ง ลุยแม่ลุยแม่ เจ้าอย่าอู้ เปิดมาทางหลัง น้องเน็ตซักซักผ้ายังมาแล้ว
จ้า
ยังบ่เห็นลงมาเลย เครื่องซักผ้าใต้เราไปจักปาน
ตายแล้ว
ว่าเธอสงสัยเมาออกมาเบิดตู้ไปเลย
ผ่าตายแล้ว
เออ ผู้ใดใจดีกับหมุดจ้อมาซอยนะพี่น้องซอยครอบครัวคนขยันฮะเนี่ย สังเกตให้หน้าให้นี่ รับรองว่าบาต้าเนี่ยคาล่าไปเลยเนี่ย ความยาวระดับห้าสิบเมตรหรือหกสิบเมตรมันเนี่ย ยาวเกิน นักคิดนักคิดเฮ็ดอะไรสู้ สู้ <laughs> ยกมือสองนิ้วไปเลยสู้พะนะ
ไปสองในสี่
สี่นิ้วไปเลย มาเนี่ยก็สิได้ความลาพระจากกันได้พี่น้องขอมาขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชม จังได้ก็ฝากเบิ่งฝากส้มซ่องบอต้าในเด้อช่วงนี้ก็ ลุยเวียกนักพี่น้องเอ้ย นะ ตื่นแต่เด็กๆตั้งแต่ห้าโมงห้าโมงกว่าลงแต่เด็กๆพู้
นอนนอนอันยังก่อนนอน
ลุยแต่ละมื้อลุยแต่เช้าๆจนบางทีก็ห่างกายมันหับบ่ไหวบางมื้อก็เจ็บหัวปวดหัวไปนำโอ้ยโพดโพ ทั้งเฮ็ดเวียกทั้งกินยาไปนำ สู้อย่างเดียวพอเพื่อสิแล้ว หนูน้อยก็สิเมื่อเลยอ่ะจังไดก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง